พ้อกันตอนเช้าครับ กับบ่าวส่า คลิปนี้พามาเก็บมันครับ มันที่ปลูกไว้ทำพันธุ์นะครับน้องแบมอีเลี้ยงน้อย เล่นสูตรรถไถเอาเลยครับบ่ได้ขุดบ่ได้ใส่สูตรขุด หรือว่าใส่หางขุดขุดเลยไถเลย ขาดไปเลยนะครับ มันไล่เก็บเอา แข็งครับ ดินแข็งครับช่วงปลูกมันไถดินบ่ได้คือว่าแหละยกร่องกับบิดเบี้ยว เสียบเสียบเสียบนะครับพอได้พันธุ์ไม่ต้องขุดบาดนี้ตัดพันธุ์ออกแล้ว ปลูกใหม่ครับ เปิดอาศัยว่าขาคู่ โชคดีนะเมื่อคืนฝนตกให้พอดีซุ่มไปเลยบาดนี้เลยจะมาเก็บหัวมันนะครับเศษหัวมันออกไปขายพอได้ค่าเครื่องดื่ม พันธุ์ก็บ่ได้บ่หลายครับ ปลูกประมาณได้อยู่ดอกสองไร่สามไร่พันธุ์มัน นี่ขนาดถือว่าปลูกสูตรห่างนะครับ ช่วงข้างล่างเนาะนี่สุดสุดห้อยไถมันเน่า น้ำดีครับ มันดินมันอยู่ใต้คันน้ำเนาะคันอ่าง มันเลยน้ำซึมดีมันเน่า ปกติมันต้องเอาออกก่อนช่วงเดือนคันว่าขุดเป็นเฮ็ดเป็นสวนแท้ๆต้องเอาออกช่วงเดือนไหนบังคับหัวมัน ก่อนเดือนประมาณเดือนกันยานะครับพอดีนี่คือบ่เน่าแต่นี่เราต้องเก็บไว้นะครับเผื่ออยากได้ท่อนมันลำมันก็เลยสู้ให้มันเน่าไปมันหน่อยมันบ่หลาย ประมาณงานนะครับหัวมันก็งามอยู่ครับสำหรับอีเลี้ยงหน่อยก็ได้ ปลูกแบบปล่อยนะครับ ปลูกปล่อยเลยแต่ว่ามันทำบ่งามได้เพราะว่ามันใส่ฝานพรวนนะครับไถมันเลยขาดหลายเดี๋ยวจะเฮ็ดพิถีพิถันนะครับบาดนี้เฮ็ดมันแบบพิถีพิถันหน่อยนะครับเฮ็ดคือไทบ้านเขาเฮ็ดแบบบัดนี้เอาจริงเอาจังนะครับ ควบคู่กันกับเฮ็ดอ้อยก็มีหลายพันธุ์นะครับสิลงไว้สำหรับมัน มีอีเลี้ยงน้อยและน้องแบมกับไปจำชื่อบ่ได้ที่เอามาจากหมู่นะครับพวงเพชรบ่เขาเอิ้นที่ปลูกรอบก่อนๆกำลังงามครับแต่ว่าบ่ทันได้ฉีดหญ้าอยู่หญ้าก็งามมันก็งาม แล้วฉีดหญ้าเห็นแม่บ้านเพิ่นไปฉีดหญ้าสิเอาเผาไหม้ไปฉีด ถังหนึ่งนะครับก็คือส่งนะครับ หญ้าตายดีมันก็งาม ซ้ำขึ้นดี แล้วจะคอยไปเก็บนะครับ เอางานด่วนคืองานปลูกนี่ครับ ก่อน มันยังไปไล่เก็บน้ำก้นไป ปีนี้ก็คิดว่าสินาที่ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดแต่เวียกเจ้าของนั่นล่ะ สิบ่ออก รับจ้าง ลองเบิ่ง มันสิได้คือเขาบ่ นะครับ เอามันตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ด เทื่อละหน้าเทื่อละหน้าเป็นหน้าไปเลย พร้อมกันหาเฮ็ดคลิปยิงปลานะครับ เนี่ยหั่นละปลาป่นนะครับพักผ่อนสมอง ไปนำ ซีเรียสหลาย หัวมันก็งามอยู่เลยครับขนาดปล่อยให้มันหกเลยนะหญ้า หก แต่ว่าลักษณะหัวมันก็โอเคนี่ครับเบิ่งมันเน่า เอ้ย ลองเบิ่งมันสิได้พอ ค่าน้ำจัก ขวด สิใส่กระสอบครับให้ไปบ้านเพิ่นเอาไปขาย โอเค นี่ครับหัวมันงามอยู่หัวอัน เหลืองหน่อยก็ได้ แต่ว่ามันเป็นมันที่ ซอยเจ้าของยากครับซอยเจ้าของบ่ได้ เฮาต้องซอย ว่าจะเป็นเรื่องหญ้าเรื่อง วัชพืชเนี่ยเพิ่นต้นน้อยนะครับต้นแคะ มันแพ้วัชพืช ดังนั้นก็ต้องซอยเพิ่นหลาย เปลืองยาล่ะว่าง่ายซะ คันบ่ฉีดยาก็คนเอาสิดุเอาบ่หั้นนะ ข้อเสียของ อีเหลืองน้อยแล้วก็มันไปแพ้ช่วงแล้ง นะครับ โรคที่ เอิ้นหยัง เพลี้ยมัก แต่ว่าเทียบหัวกับต้นมันก็สมสมส่วน มันที่ปลูกที ได้ดีนะครับ ไผมักปลูกที แต่คันไผมักปลูกห่างคือผมนี่อาจสิ เสียแน่ล่ะ เรื่องหญ้าเรื่องวัชพืช เอาโอเคครับ ฝากผลงานมันไปนำคู่ควบคู่กัน ได้หน่อยได้ไลค์ก็แชร์ประสบการณ์ครับ โอเคครับคลิปนี้สวัสดี